สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทางช่อง มื้อนี้แม่ครัวพา FC มาเดินทางมาที่วัดครูบาเนาะค่ะ ครูบาวัดป่าเนาะค่ะ เดินทางมาโค้งสุดท้าย งวดที่แล้วครูบาเพิ่นฝันได้ 979 โค้งสุดท้ายแม่ครัวบ่ได้มาตามเนาะค่ะ เอามื้อนี้แม่ครัวจะมาตามโค้งสุดท้ายของครูบาวัดป่าเนาะค่ะ เอาขอแจ้งข่าวหน่อยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ขอแจ้งข่าว ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับครูบาวัดป่าเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นมีซองไปให้แม่ครัว แจ้งข่าวสายบุญ เพิ่นสิเทคอนกรีตวัดบ้านเพิ่นเนาะค่ะ ทางเข้าเมรุวัดบ้านเพิ่น เอาผู้ใดมีโอกาส จะทำบุญกับครูบากะโทรมาหาแม่ครัวได้เด้อค่ะ แล้วก็ผู้บ่มีโอกาส ผู้ทำงานเงินเดือนบ่มีมื้อหยุดเด้อค่ะ บ่มีมื้อจะได้ทำบุญ เอามาตามสายโทรศัพท์ได้เด้อค่ะพี่น้อง มาตามสายโทรศัพท์ โทรมาหาแม่ครัวได้ทุก 24 ชั่วโมง แล้วก็ผู้ใดโอนเงินเข้ามาในบัญชีแม่ครัวแล้ว รบกวนหน่อยหนึ่งคือว่า ชื่อนามสกุล บ้านเลขที่ หมู่ ตำบล อำเภอนำเด้อค่ะเด้อ ช่วยแจ้งรายละเอียดให้แม่ครัวนำ เพราะว่าแม่ครัวจะเอามาลงเขียนใส่หน้าซองเนาะค่ะ ว่าผู้ใดทำบุญเท่านั้นเท่านี้ ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ ขอแจ้งข่าว เอาเบอร์โทร อย่าลืมบอกเบอร์โทรแม่ครัวเนาะค่ะ ใครจะทำบุญหรือแบบใดกะโทรมาหาแม่ครัวได้ทุก 24 ชั่วโมงเด้อค่ะเด้อ 098 568 1108 นี่คือเบอร์แม่ครัวเด้อค่ะ เอามื้อนี้แม่ครัวได้มาโค้งสุดท้ายของครูบาวัดป่าเด้อค่ะ ไปกราบนมัสการพร้อมกันกับแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้อง
นมัสการครับผม
กราบนมัสการค่ะ ว่าจังไดเนาะค่ะ มาตามโค้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะครูบา
โอ้ ครูบาเบิ่งก่อน เพราะว่าเฮาฝันมื้อใดเฮาสิเขียนเป็นปฏิทินนะ
อ๋อ อันฝันมื้อใดเขียนไว้มื้อนั้นบ่ค่ะ
แม่น เอาแต่เป็นโตเด้อ เอาแปลบ่เอา
ค่ะ
ไปเห็นอันไหนมันเป็น
เปลี่ยน ครูบาเปลี่ยนบ่ค่ะ อันที่บอกอัน FC เพิ่นไปนี่ค่ะ
บ่เปลี่ยน
มีตัวเปลี่ยนบ่ค่ะนี่
บ่มีตัวเปลี่ยนเนี่ย
โอ้ มีแต่สิตัวเน้นแม่นบ่ค่ะครูบา
มีแต่ตัวเน้น
ล่าง 26 เน้นๆ เพิ่นว่า เอายังตัวเก่าอยู่เนาะค่ะ
ย่าน ระวังย่านแต่ 66 น่ะเป็นล่าง
เอา เอา
6คือเน้นไปเลยเน้นไปนะคือ66 66อัน26กับ66นั่น
26กับ66ขึ้นเป็นเน้นล่าง
โอ้ย
มันก็สิไป
คือสิใส่ปวด
แต่ครูบาเป็นผู้ฝันได้แท้ครูบาก็บ่ประมาท
ค่ะ โอ้
เพราะว่ามันเป็นหยังมันเขามาเปลี่ยนเป็นว่า26นั่นล้าง
ค่ะ
ผู้ใหญ่บัดนี้มันมี66เขามาควบเข้าไปอีกนะ
ค่ะ
คือ6เขามาควบอย่าง นี่ ฝันวันที่19ฝันวันที่19ฝันว่าผีอ่ำนะบอก66แต่เขาบอกบนบอกล้าง
ค่ะ
ไล่เลี่ยงก่อนไล่เลี่ยงระดับ แล้วก็มาฝันนี่มาฝันวันที่20 22
ค่ะ
ฝันว่า เลขบนนั่นเลขบนนะบ่ออก6เลขบนมันจะออกเป่าเด้อ คำมันบ่เป่า66ก็เป่า44ไปซั่น
ค่ะ
มานี่ผัดล่างนั่น26
ค่ะ
นี่ มานี่มามือนี่วันที่24ก็มาฝันว่า66กับ44ว่าซั่นเลขคันป้าเป่ามันสิเป่า2คู่นี่เลขมันสิเป่าคู่นี่
ค่ะ
44
66กับ44ที่
มานี่ มาวันที่30เมื่อวานนี่โทรไปหาบ่าวเฒ่า
ค่ะ
ก็มาฝันว่าครูบาถูกจับ
เอา
ถูกจับ คือโจรนะมาจับครูบาไปแล้วก็เอาครูบาไปเป็นรถตู้สินะ
ค่ะ
วันที่30
ค่ะเมื่อวานนี่
แม่นเอาไปเป็นรถตู้วันนี้ เขาก็เลยโทรไปหาไผวันนี้โทรไปหาไผตอนนี้บ้านเฒ่าไปขี่รถมาก
ค่ะ
ขี่รถมากเห็นเขาคุยกันว่า บอกมาเดี๋ยวนี้เรียกครูบาตัวใดบ่ซั่น
ค่ะ
อันบ่บอกน้องบ่ปล่อยเพิ่นได้บ่ซั่น
อ๋อค่ะ
อันนี้บ่าวเฒ่าเลยบอกเลขครูบานั่น66บ่ซั่น
ค่ะ
อ้าว มันคือไรโตตายแท้บ่ซั่น
ค่ะ
โจรว่า
ในความฝัน ค่ะ
ใส่ว่า44บ่ซั่น
ค่ะ
โจรว่ามันไปฮู้จักตอนไหนว่าข่อยบอก44โจร โอ้โหฟังไปใครอยู่มันบ่เป๋
ค่ะ
มันยังตอบมาทางเฮาอยู่
ก็ยังเป็นตัวเก่าเนาะค่ะ
แต่เฮานะตัวเลขมันบ่เปลี่ยนแต่เฮามา อันใส่ปัญญาช่วยกันว่าอันใดเป็นบนอันใดเป็นล่างเพื่อลดต้นทุนเท่านั้น
แค่นั้น อ๋อยังตัวเก่าตัวเดิมเนาะค่ะ
ตัวเก่าตัวเดิม
แห่งชีเน้นเข้าไปแน่นัก แล้ววันนี้ ครูบา เฮ้ย เลขนะมันอยู่มันบ่เคลื่อนอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แต่เฮาสิย้ำนั่นเลขนะมันหนักไปทาง66กับ44นี่หลายแต่ว่ามันตัวใดมันสิเลขมันบ่ได้ออกคู่เทิงดอกแม่นบ่
ค่ะ
แต่ฟันเนี่ยมันสิมาคู่กันเลยนะ นี่ก็ 66 กับ 44 อันนี้ก็ 66 กับ 44
ค่ะ
แต่ 66 เนี่ยมันมาคู่เดียวตั้งแต่อับ
ค่ะ
แต่เขาบ่บอกบนบอกล่าง
ค่ะ
แต่ว่า 44 ผมมาบอกคู่กับ 62 ล่างมาเลย
ค่ะ
6 สองตัวเนี่ยมันเป็น 62 ได้
ครับ
ค่ะ
บอกง่ายๆ คือล่างน่ะเน้น 26 กับ 66
โอ้ เน้นล่าง 26 กับ 66
รอง 29
ค่ะ
ครับ
มานี่บนกะเน้น 66 กับ 44 เท่านั้น
โอ้ ฟังเด้อค่ะพี่น้อง
พี่น้องฟังออกเลย
ครูบาเพิ่นเว้าว่า 66 กับ 44 สิเน้นบน
เน้นบน แล้วมานี่น่ะเน้นล่างนั่นคือ 66 กับ
26
26
ค่ะ
แล้วถ้าเป็น 44 เนี่ย จะเป็น 944
ถ้าเป็นสามตัวเนาะค่ะ
แม่น
เอา
โอ้ 944 เลขเบิ้ลเลขหามงามอยู่ครับ
944
944 นี่
ครูบาจับใส่หลักร้อยพร้อมเด้อค่ะ 944 เอา เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่ แต่เพิ่มแค่หลักร้อยเด้อค่ะพี่น้อง
หลักร้อย ถ้าเป็น 6 ก็เอา 966 พร้อมก็ได้ เพราะว่าเลขมันด่านอยู่นี่อยู่แล้ว แล้วตัดคือคันอยากได้น้อยวะ
ค่ะ
ครับ
มันก็เป็นแนวทางตัวเก่าเนาะค่ะครูบาเนาะ
แนวทางตัวเก่าตัวเดิม
ค่ะ ตัวเก่าตัวเดิมบ่เปลี่ยน มีแต่มาย้ำเนาะค่ะ
แล้วคันบ่เขียนลงอีกก็อันเฮาเอา 966 พร้อม เพราะว่าเน้นบนนั่น เน้นบนน่ะคือ
เขียนลงแล้วค่ะนี่
66 966 944 66 44 เน้นล่าง
ค่ะ
66 กับ 26
เอา ฟังครูบาเว้าเด้อค่ะ เฮาก็มาเปิดฟังก็จับใจความว่าเพิ่นตัวใดเน้นล่าง ตัวใดเน้นบน เอา
มันเลขมันนั่น คือว่าเป็นหยังก็จังเน้น 66 ล่างนะ เพราะว่ามันมี 26 คมเป็นนะ ย่านเขาบัง
ค่ะ
เพราะว่าบางทีพวกผู้พวกหยังเขาอ้อมๆ บอกเป็น
ค่ะ
เฮ็ดให้เฮาสับๆ สนๆ
ค่ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ พี่น้อง FC ทางช่อง ตามโค้งสุดท้ายครูบาวัดป่าเด้อค่ะ เอา กาตัวเลขก็ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมเด้อค่ะพี่น้อง
บ่มีเปลี่ยน บ่มีเพิ่ม
บ่มีเปลี่ยนเพิ่ม
เลขเว้าง่ายๆ ก็คือ เน้นสุดๆ โค้งสุดท้ายนี่คือ 66 บน 44 บน
ค่ะ
เน้นล่าง 26 กับ 66 รอง 29
อ้าว ยังอยู่ในสี่ชุดคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง
แม่น
สี่ตัว สี่ชุดเป็นบนล่างคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง เอา
เลขบ่หลาย
ค่ะ
แล้วมันก็บ่แปรบ่เปลี่ยนพอ
ครับ
ค่ะ ตรงคือจัง 61 งวดที่แล้วเนาะค่ะครูบาเนาะ โอ้ย
แต่ว่า แต่น้ำหนักเนี่ยครูบามักไปทาง 66 พุ้น
โอ้
ค่ะ
หลายสุด
ค่ะ
66 เน้นที่ 66 เด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้
66 นั่นจักสิเป็นบน จักเป็นล่าง เฮาก็ต้องเน้นทั้งบนทั้งล่าง คือตัวนี้นะเน้นทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
แต่ 26 น่ะเน้นล่าง
ถ้าแม่นเลขคำนวณเลขนั่นก็สิเป็นวิ่ง 6 แต่อันนี้เฮาเป็นความฝันเนาะค่ะ
มันบ่แม่นเลขคำนวณเฮา
ค่ะ มันเลยวิ่งบ่ได้เนาะค่ะ ก็เลยต้องวิ่ง มันบ่มีเลขวิ่ง
บาดนี้ในฝันนั่น เขาว่าเฮาว่าตามเขา คือ 61 น่ะเขาก็ว่าล่าง เขาก็ว่าล่างนำเขา
แม่นค่ะ
มันผนันไปเข้าเนาะ
ถืกคักถืกอีหลีเนาะค่ะครูบา
แล้ววันนี้ 26 นี่ เขาก็ว่าล่าง
ค่ะ
แต่เฮาหากันซื่อๆ
ค่ะ อย่ามันเป็น 66 ล่างนำเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็น 26 มันเป็นเลขคู่นำกัน
บอกง่ายๆ กะล่างนั่นกะเน้น 26 กับ 66 เท่านั้น
ค่ะ
เออ มันก็บ่นั่นกะส่ำนั้น รอง 29
ก็อยู่ในสี่คู่ ชุดเดิม ชุดเดิมเนาะค่ะ
26 เน้นล่างเด้อพี่น้อง
นี่เน้นล่าง
ค่ะ
ครับ
เน้น แล้วก็รองตัวนี้ล่างนี่
ค่ะ
นี่ สามคู่นี่
ค่ะ
เน้น
ให้อยู่ล่าง
เน้น อันนั้น อันนี้นะ
เน้นล่าง
เน้นล่าง
ค่ะ
รองตัวนี้
ค่ะ
ก็ถืกและละ
ค่ะ
มานี่บนนะ เน้นสองคู่นี้
ค่ะ 66 นี่เป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง
นั่นมัน เขาบ่ได้ว่า เขาการเว้นเดียวมันสิพลาด
แม่น
มันก็บ่หลายเลข มันเลขเป่า มันบ่
แม่นค่ะ แม่น แม่นค่ะ
มันบ่ได้กลับ
เอาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง ครูบาอธิบายคักแล้วค่ะ
66 26 เน้นล่าง
แต่บัดนี้นั่น 44 66 เน้นบนบัด
แม่น
เพราะว่าเป็นหยังจังเน้นบนนะ เพราะว่าเลขบนนะเขาว่าเป๋า เป๋าคู่ว่าซั่น บ่ เลขบนนะ คันบ่เป่าอะ คือว่า 66 คือว่าคันบ่เป่า 44 กับ 66
ในความฝันเนาะค่ะ
แม่น
เอาพี่น้อง วันที่ 1 กุมภาเด้อค่ะ ครูบาวัดป่าเน้นเม็ดเดียวคือเก่าเด้อค่ะ เน้นตัวเก่าคู่เก่าชุดเดิมชุดเก่าค่ะ ล่างให้จับไปที่ 26 กับ 66 เด้อค่ะพี่น้อง ตัวรองคือ 29 แล้วก็บนเพิ่นก็บอกว่า 66 กับ 44 เล่นที่บนเด้อค่ะ คือ 66 นี่ไปเทิงบนเทิงล่างเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนสามตัว 966 466 เอา มักกะจัด บ่มักกะถัดไปเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าถัดไปบ่ได้ดอก แนวทางของครูบา งวดที่แล้วเข้า 61 เต็มๆ เด้อค่ะพี่น้อง พิจารณา
บ่เปลี่ยนเลย
ค่ะ
งวดก่อนก็บ่เปลี่ยนนะ ล่างน่ะ มันไปหลายแต่บน
ค่ะ
แล้วมาโค้งสุดท้ายมาได้ 799 กบบอกเลข
โอ้ 799
ค่ะ เพราะว่างวดที่แล้ว โค้งสุดท้ายแม่ครัวบ่ได้มาตามเนาะค่ะ
แต่หนึ่ง อัน 61 ของมาเท่าก็ยังบ่มีตัวเปลี่ยน
แม่น
ก็โคโลโปโคโลโปก็แต่
ค่ะ
แรก เพราะมันบ่เปลี่ยนแต่บนนี่เริ่มหลาย
ค่ะ
แต่เลขล่างมันนิ่ง
ลายก็ถือว่าเข้าได้ค่ะ มื้อสุดท้ายของปู่ เอ้า ของอันครูบา
เพราะว่ามื้อสุดท้ายน่ะฝันว่าไปพ้อกบหลายๆ จับกบมา บืนใส่มือเฮา อยากให้เฮาจับ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ไปบีบ บีบมันหลาย มันหลายตัว มัน
ครับ
คือมันคือสิฮ้องอะนะ
ค่ะ
ลมมันออกจากปาก ฮ้องเป็นเสียง 799 ซั่น
เอา ตามนี้นะครับ แคปหน้าจอครับผม
ค่ะ
มื้ออื่นนี่ 4 โมงนี่มันๆ แฮงปังๆ กัน
เดี๋ยวไปเอาตัวนี้ไปปนกับซุมนั้นเนี่ย อันนี้เว้า เอาถึงอดีต อันนี้ปัจจุบันนี่
ค่ะ ครับ <laughs> อันนั้นเพิ่นเว้าเรื่องที่ผ่านมาเนาะค่ะ
ที่ผ่านมา
เอา มักชอบคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์ เอา มื้ออื่นมันหมานเด้อค่ะพี่น้อง ถืกรางวัลที่ 1 สองตัว สามตัว สุผู้สุคนเด้อค่ะ กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการ
อ้าว มันหมาน
ค่ะ